โอเค เอาละครับผมก็สวัสดีท่านทุกท่านผมจะผม MRGullit นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Team Fortress สอง นะครับผมแต่วันนี้เนี่ยเราทำการเปิดกล่อง halloween กันนะครับผมนะ หลังจากที่เราแบบว่าใช้เวลาฟาร์มแบบค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะครับผมนะ โอเคก็เลยก็เลยเลยนะผม เรามาดูก่อนว่าไอ้ quest ทั้งหมดเนี่ยมันมีกี่อันนะ โอเค เริ่มต้นนะผมหนึ่งอัน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอัน แล้วก็แปด เก้า สิบนะครับผม สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ โอเค สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด โอเค quest ทั้งหมด ยี่สิบแปด อันนะผมนะ ก็ใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่ง หลายวันอยู่เหมือนกัน <laughs> โอเค วันนี้นะผมเราจะแบบว่ามาคิดว่าในหวังอะไรเล็กๆน้อยๆไหม วันนี้ผมคิดว่าอาจจะหวังแค่กระดาษก็พอนะผม เพราะตอนนี้เราไม่รู้ว่าจะแต่งตัวเป็นแบบ costume อะไรดีนะผมนะ โอเค เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ย ปีไม่ใช่ครั้งที่แล้วสิ ปีที่แล้วเลยเนาะ เราแบบว่าหวังแค่ว่าอยากได้พวกชุดแต่งตัวให้เหมือนกับตัวบอสฟักทองนะผมนะ ซึ่งเราก็ได้มาแล้วไงเห็นไหม <laughs> บอสฟักทองเนี่ย เราได้มาแล้วเห็นไหม บอกเลยว่าเฟี้ยวนะผมนะ โอเค ครั้งที่แล้วนี่คือ complete แล้วนะผมนะ เราได้ทั้งวูดู ทั้งผ้าคลุม แล้วก็ทั้งหัวฟักทองนี่นะผมนะ โอเค คราวนี้เราเอาแบบมักน้อยก็พอละ กระดาษก็พอนะผมนะ โอเค ไปเดิมสักอันเลยแล้วกัน ใช้ เอาหนึ่ง สอง สาม ชิค ทุกอย่างมันต้องแบบ perfect นะผมนะ ก็ไม่รู้นะว่าจะมีอะไร drop มาบ้างนะผมนะ เฮ้ย โอเค เปิดมาก็ได้นี่เลย ชุดอันนี้สองพันสิบเอ็ด โอ้โห ของนานมาแล้วเนี่ย โอเค ตัวที่สอง อย่ารวดเร็วนะผม ชึบ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปดีกว่าว่าเราได้อะไรดีๆบ้างนะ ในที่ระหว่างกระดาษนะผม ซึ่งกระดาษจะไม่ออกเลยอะ <laughs> นกเดโม นกเกี้ยว โอเค ใช้กัน ป้าบ กล่องที่สามนะผม อย่างรวดเร็ว เดี๋ยวดูซิว่าจะได้อะไรดีๆอีกไหมนะ โอเค อันนี้ของปีไหนสองสิบเอ็ดเหมือนกัน นานแล้วว่า แต่กล่องนี่บานเลยนะเนี่ย โอเค เปิดไปอีก เอาตรงผมก็อยากจะเปิดกล่องแบบนี้บ้างนะ แต่ไม่มีงบไง <laughs> หวังมาก อุ้ย กระดาษมาแล้ว อันนี้ได้ของปีไหนวะ ของปีหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย โอเค กระดาษหนึ่งแผ่นมาแล้วเว้ย สวยเลย ป้าบ ไปกล่องที่สี่ใช่ไหม เอ้ย <laughs> น่าจะกล่องที่ห้าแล้วมั้ง โอเค กด อุ้ย ได้ถุงกระดาษ ถุงกระดาษนี่เห็นว่ามันน่าจะ มันน่าจะแรงเหมือนกันนะ เห็นข้อมันจะทำเป็นชุดรวมได้ด้วยนะครับผม ชุดรวมไปเป็นหน้าของตัวอะไรนะ มันชื่ออะไรว่า ชื่ออะไรแล้วว่า ไอ้ที่อยู่ตรงปก Mercenary Park อะ เฮ้ย ก็ อืม มันจะดี เอาไปต่อนะผม หมดไปจะจะจะแปดกล่องแล้วเนี่ย กระดาษออกได้เรื่อยๆไหม โอ้โหบีฟแมน นี่น่ารักนะเฮงเนียตัวนี้เนี่ย บีฟแมนต้องเปลี่ยนชุดสไตล์การแต่งตัวใหม่แล้วแหละ halloween นะครับผม โอเค มา โอ้โห อันนี้ไม่โอเคไม่โอเค กระดาษไม่ออกแล้วอะ แต่กล่องรัวมาก <laughs> มา อือหือ อันเนี้ย ไม่โอเค อันนี้เราเคยใช้นะ ถ้ามันแลกได้บอกเลยว่ารวยมากเลยตัวเนี้ย เพราะของ halloween นี่มันถ้าแลกได้ก็ราคาแพงอยู่นะ ชึบ อือหือ ชุดแวมไพร์ เฮ้ย กระดาษแผ่นที่สอง แต่กระดาษน้อยไปหน่อยนะเนี่ย กระดาษน้อยจริงๆนะครับผม มันจะออกมาคุ้มไหมเนี่ย โอ้ยสามเลย นี่กล่อง เออ กล่องไม่ต้องขนาดนี้จริงๆ โอเค ใช้ไป เราต้องแบบ ทีเดียวเลยนะผม รวดเดียวแบบทันควันนะครับ โอเค เปิด อ๋อ ตาย ได้นกกระจอกเทศ นกกระจอกเทศอย่างนั้นหรือ มันจะดี เอ๊ะ ดีก็ได้อะ ชิค เอ้ย อะไรวะเนี่ย คืออะไรของเฮฟวี่ อันนี้ของใหม่ป่ะเนี่ย น่าจะของใหม่นะ เหมือนจะไม่เคยเห็นเลย เป็นหมวกของ เอ่อ อะไรวะ เหมือนเฮลบอยอะป่ะไหม คล้ายๆมากนะครับผม โอเค ชึบ โอ้โห สามว่ะ บีฟแมนออกมาพลุยเกินไปแล้วนั่นเนี่ยนะ บีฟแมน เอ๊ะ กระดาษไม่ออกเลยเหรอ โอเค กระดาษมาบ้าง เฮ้ย สมอง สมองไพโลน โอเค ใช้ต่อนะครับผม มา ยาวๆไป อืม สามอัน กระดาษออก โอเค ใช้ได้อยู่นะครับผม ถือว่าเฟี้ยวเลยนะครับ มา เช็คหน่อย เช็คหน่อย อ๋อ ไม่มีกระดาษ แถมนี้เป็นตาอะไรกันไม่รู้อะ เสียดายนะ มันใช้ได้เฉพาะแค่วัน halloween นะครับผม กับช่วง เอ่อ อะไรนะ พระจันทร์เต็มดวงนะครับ ถ้าเป็นช่วงแบบปกติถ้าใช้ได้ด้วยจะดีมากเลยนะ อุ้ย ดูออก แต่ไม่จำเป็นสำหรับเราตอนนี้ อ่ะ หลังจากนี้ไปทางนี้ต่อ ชึบ นี่กระดาษก็เห็นอยู่สี่ใบแล้วนะ ชิง อ่า ตาเดโม ไอบอก ไอบอก ไอบัก โอ้ยช่างมันเถอะ โอเค ตัวนี้ซ้ำไปแล้วสองชิ้นแล้วเนาะ ชิง ขาปลาหมึกของสเกลอ่ะ เออ แปลกแปลกแปลก ตอนนี้เราไม่ได้หวังอะไรมากนะผม ขอแค่ ขอแค่อย่าซ้ำ ขอแค่กระดาษด้วย <laughs> เฮ้ย กระดาษกับลูกโป่ง ซึ่งลูกโป่งนี่ก็มันใช้ได้ อืม ไม่ต้อง halloween ก็ใช้ได้แล้วนะ เอ๊ะ หรือจะใช้เฉพาะ halloween ได้ด้วยวะ ไม่ชัวร์ ไม่ชัวร์ <laughs> โอเค เปิดต่อไปเรื่อยๆนะครับผม เนี่ยก็ โอ้ สับอีกแล้ว เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ซ้ำทีเกินไปแล้ว แต่ว่าของเยอะมากนะเนี่ย โหไพโด หน้าตาน่าเกลียดมากเลยเนี่ย มันกลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อะ ชิงเฮ้ยของโซเจอร์ว่ะ อ่า นี่มันอะไรกัน แต่ว่าแต่ว่านะของฟรีอะนะ มันจะหวังอะไรมากไม่ได้จากมันอะยิ่งขึ้นชื่อว่าแรนดอมด้วยบอกเลยว่าจบแล้วล่ะ <laughs> อือสามกล่องสุดท้ายขอดีๆนะเช่นกระดาษเนี่ยขอกระดาษ พี่ขอแค่กระดาษเท่านั้น เอ่อกล่องนี้ไม่คุ้มเลย เปิดแล้วได้แต่ของเดิมเนี่ยผม โอเค ใช้ป้ายใช้ป้าย โอ้โห เย่เย่เย่ <laughs> อาการโคม่าตอนนี้ โอ้โหสุดท้ายเป็นกิ้งก่านะครับผม โอเคมาดูหน่อยซิว่าเราได้อะไรบ้าง ที่จะซ้ำบานเลยอะ กระดาษเมื่อกี้แผ่น ดูดิ ซ้ำกันซ้ำ นี่ของปีที่แล้วด้วยนะ ซ้ำในซ้ำอีกโอ้พระเจ้าโอเคก่อนอื่นเล่นเรามาใช้กระดาษกันดีกว่า ใช้กับนี่เพิ่มโอกาสของมัน yes I'm sure ตอนนี้กระดาษเราก็หนึ่งสามแปดสี่หนึ่งใช่ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะเพิ่มโอกาสอะไรบ้างนะผมนะผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่ปีหนึ่งมีครั้งเดียวอะเอ้ยขอเยอะๆหน่อยก็แล้วกันกระดาษเนี่ย โอเคใช้ไปก่อนนะครับผม ถ้ากดผิดขึ้นมานี่โอ้โหลำบากเลยงานนี้นะครับผม ชึบ กระดาษน้อยมากห้าแผ่นเองมั้งเนี่ย น้อยน้อยแล้วก็น้อยนะครับผม โอเคใช้กับ ชิงไปเลย อ๋อหนึ่งสามสิบเจ็ดหนึ่งเลยเหรอ แม่จะไปเพิ่มโอกาสเลยดีๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาจัดเรียงเลยดีกว่า ว่าเราได้อะไรแบบ เยอะๆบ้าง จัดเรียงไป โอ้โห พูดถึงของซ้ำเดี๋ยวนะ อ่าตามประเภทดีไหม อืม เรียกว่าซ้ำเยอะอะ คือ ของส่วนใหญ่ใช้ไม่ได้ <laughs> มันซ้ำเยอะเกินไปไอ้ถุงกระดาษนี้ถ้าไม่ได้ก็เก็บไว้นะครับนะจะดีมาก ถือว่าเป็นของแรอยู่เหมือนกันนะครับผม โอเคมาดูตัวของแต่งตัวดีกว่า อ่า ไปดอกดีเลย อะไรบ้างที่ใส่ได้ อ่ะ <laughs> การแต่งตัวนี่มันอะไรกัน อ่าอะไร โอ้พอได้แต่งตัวกันพอดี เมื่อกี้เราได้อะไรบ้างของสเกล แทบไม่ค่อยมีเลยนะของสเกลเนี่ย โอเคคลิปนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมแต่งตัวอะไรก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะแต่ระหว่างกระดาษเอาไว้นะผมนะ ดีได้ห้าแผ่นดีกว่าไม่ได้เลยเลยแล้วกันนะผมโอเคขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะผมนะแล้วเจอกันใหม่ในการ live stream ข้างหน้าแล้วก็คลิปหน้าสวัสดีก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ